MARU Shop ร้านรับเติม Robux มีทั้งแบบ ID Pass และแบบ Gift Card และยังรับกด game pass แบบต่างๆ อีกมากมาย และตอนนี้ยังมีจำหน่าย ID Anime Vanguard ด้วย ใครที่สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคน ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทุกคน AFK ไอ อีเวนต์ตรงนี้นะทุกคนอีเวนต์บอสอีเวนต์นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะแจกมาโครไว้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนนะ ใครอยากใช้ก็ไปโหลดเอาได้เลยนะทุกคนนะแล้วคลิปนี้เราจะอธิบายแบบละเอียดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าบางคนก็ไม่เข้าใจนะทุกคน ผมอาจจะเข้าใจคนเดียวนะแต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายให้มัน ไปช้าๆ จะได้เข้าใจกันทุกคนนะทุกคนนะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะทุกคนนะตัวละครก่อนเลยนะทุกคนนะ ตัวละครเนี่ย ปั๊บไม่จำเป็นนะทุกคนนะ ส่วนมากตอนนี้นะทุกคนจะต้องเตรียมนะ ตอนนี้ผมจะทำของ อีกิตก่อนนะทุกคนนะ จะเป็นทางด้านของตัวแรกนะทุกคนนะเซตจะมี2ตัวก็คือ ไอ ชาไฮอินแล้วก็อีกิตนะทุกคนนะ ประมาณนี้คือตัว damage หลักของทีมเรานะทุกคนนะ ชาไฮอินคือช่องแรกนะทุกคนนะ ใส่ช่องแรกนะทุกคน ช่องที่2เป็นอีกิตอยู่ช่อง2นะทุกคนนะ ช่องที่3นี่ขาดไม่ได้ในน้องอุยนะทุกคนนะ น้องโรลี่สุดน่ารักนะทุกคนนะ ใครที่มีแต่ผมแนะนำว่าถ้าหาเป็นในนี่ได้ก็ดีมากเลยไอ stat อะไร stat เนี่ย stat ระยะทุกคนนะ เอา bug นี่ stat ระยะของผมเป็น Z นะทุกคนนะ ซึ่งเยอะมากนะทุกคนนะ ประมาณนี้ ตัวที่4เป็นตัวปั๊มตังใหม่นะทุกคนนะ ซึ่งทุกคนสามารถหาได้ในตู้นะทุกคนนะ ในตู้ก็จะเป็นตัว legend นะทุกคนนะ ตัวที่5จะเป็นคอกคอไดนะทุกคนนะจะเป็นคอกคอไดนะ จะเป็นตัว slow นะทุกคนนะ ตัวที่6ก็เช่นเดิมครับทุกคนก็คือเป็นทางด้านของสปิริตไอ สปีดวากอนนะทุกคน แล้วเราลงอันเนี้ยเราจะได้อะไรบ้างนะทุกคนเนาะอย่างแรกเลยนะทุกคนคนที่ มีอีกิตแล้วเราก็จะมีโอกาสได้อีกิตเพิ่มนะทุกคนนะ บางคนที่เขาหากันทำไมเขาถึงลง เพราะว่าหนึ่งเลย ของนะทุกคนจะเป็นของไอ้พวกเนี้ย ส่วนมากของพวกเนี้ยคือคุ้มมากเลยนะทุกคนเนี่ยแบบ พวกเนี้ยนะทุกคนแลกเอานะทุกคนนะ ลงปุ๊บคือแลกได้เลยนะทุกคนนะ นี่จะได้เป็นเหรียญตัวนี้นะทุกคนCommander Token นะทุกคนนะจะได้เป็นเหรียญตัวนี้แล้วเขาได้เพิ่มโอกาสมาที่ 2% นะทุกคนนะซึ่งเยอะมากนะทุกคน แต่ข้อเสียก็มีนะทุกคนนะ คือมันไม่ได้เลเวลนะทุกคน เลเวลตรงนี้จะไม่ได้นะทุกคนนะ แต่มันก็จะทดแทนเรื่อง gem นิดนึงนะทุกคนนะ ก็คือลงรอบหนึ่งก็จะได้ประมาณ 200ถึง250 นะทุกคนนะ gem ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะ winner เนี่ย ไม่รู้ว่าคืออะไรนะทุกคน ใครรู้ว่า บอกผมได้นะทุกคนนะอ่ะอย่างต่อไปก็คือตัว EXP นะทุกคน EXP นี่ก็เยอะเหมือนกันได้เยอะพอสมควรนะทุกคนนะ อ่ะประมาณนี้ครับทุกคน นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดู เอ้ยก่อนนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าก่อนนะทุกคนนะ ทุกคนตอนนี้ผมได้เตรียม Tinytask เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะอันนี้จะเป็นตัว Tinytask ของตัวที่ผมจะแจกนะทุกคนนะจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะทุกคนนะ ไหนเนาะ เป็น FK นี่ตัวนี้นะทุกคนนะจะเป็นตัวนี้นะทุกคนนะซึ่ง ก่อนที่เราจะทำก็คือทุกคนต้องไปดาวน์โหลดก่อนเลยนะผมจะอย่าลืมนะทุกคนดาวน์โหลดลิงก์ใต้ล่างคลิปนะทุกคนนะประมาณนั้น อย่างที่สองนะทุกคนนะตั้งค่าก่อนเลยนะทุกคนนะเริ่มมาทุกคนอย่าเพิ่งทำอะไรนะทุกคนนะให้ตั้งค่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงรูปประแจกับไขควงนะทุกคนนะให้ตั้งค่าทุกคนนะเป็นความเร็วคูณ1นะทุกคนนะพอตั้งค่าคูณ1เสร็จแล้วนะแบบอ่ะตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะเด้งออกและเรากดใหม่นะทุกคนนะให้เราตั้งไปที่ playback นะทุกคนนะ ตั้งไปที่ playback กดไปนะทุกคนนะ อย่างที่3ก็คือถ้าสมมุติใคร คือถ้าใครโหลดมาใหม่ๆมันจะไม่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยคือแบบเนี่ยกด Control Shift ไอ้ Control Shift ไอ้เนี่ย ประมาณเนี้ย Control Shift Control Shift ใช่ไหมให้เราไปกดที่ Playback นะทุกคน Playback Key นะทุกคนนะ ให้กดเป็น F8 นะทุกคนนะประมาณนี้ครับทุกคน พอทุกคนโหลดเสร็จพอทุกคนตั้งค่าเสร็จแล้วใช่ไหมให้ทุกคนไปโหลด ไอ้มาโครที่ผมแจกไว้นะทุกคนนะพอทุกคนโหลดมาทุกคนนะให้ทุกคนเปิดมาแล้วคุณโหลดมาโครไว้ตรงไฟล์ไหนนะทุกคนนะให้เปิดไฟล์นั้นขึ้นมาทุกคนนะและให้เราเลือกมาโครตัวนี้นะทุกคนนะที่ผมจะแจกนะทุกคน ประมาณนี้อ่ะพอเปิดขึ้นมาปุ๊บก็ประมาณนี้ทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยว่าจุดยืนตรงไหนที่ผมตั้งไว้เป็นจุดหลักนะทุกคนนะ โอเคตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันหลักๆหน่อยนะทุกคนนะ ก็จะเป็นพี่อีกิจเขานะทุกคนก่อนกลายเป็น เงาของซองจินอูครับทุกคนนะ ถือว่าเขาทำมาดีมากเลยทุกคนนะถือว่าสวยมากเท่มากนะอ่ะเดี๋ยวเรารีบร้อนเลยเราอย่าช้า ร้อนทุกคนพอมาอย่างนี้นะทุกคนนะให้เราซูมจอออกมานะทุกคนวิ่งไปตรงนี้วิ่งไปนะทุกคนวิ่งไป เดินมาตรงนี้นะทุกคนนะมันจะเป็นสามแยกตรงนี้นะทุกคนนะให้เราเดินมาเนี่ยตรงกลางใช่ไหมตรงกลางเส้นนะทุกคนนะเดินกลางเส้นเดินขยับมานิดนึงนิดนึงเนี่ยประมาณนี้นะทุกคนขยับมานิดนึงนะทุกคนนะเสร็จแล้วนะทุกคนมุมจอนะทุกคนนะจอตรงนี้นะทุกคนเนี่ยมุมจอตรงนี้นะทุกคนนะให้เราปรับให้มันแบบเป็นมุมอย่างนี้นะทุกคนเนี่ยมุมอย่างนี้ มุมทางเดินเลยนะทุกคนนะ แป๊บนึงนะทุกคน ปรับยากนิดนึงนะทุกคนนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย ประมาณนี้นะทุกคนนะ และเราก้มจอลงนะทุกคนนะ ก้มจอลง จุดสังเกตก็คือนี่นะทุกคนเป็นโคมไฟตรงนี้นะทุกคนนะ โคมไฟตรงนี้นะทุกคน ขยับผมยังขยับพลาดอยู่เลย ประมาณนี้ แล้วเรากดลง ตั้งยากนิดนึงนะทุกคน อาจจะเราจะทำไปพร้อมกัน ได้เมื่อไหร่ ได้เมื่อไหร่เนาะ เอาประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ มุมจะเป็นตรงนี้นะทุกคนนะ หลักๆ มุมจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ นี่มุมอยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วโคมไอ้ตรงความกว้างของความสูงของจอนะทุกคนจะอยู่ตรงไอ้ตรงโคมไฟนะทุกคนนะ สุดแค่นี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวไปรีใหม่อีกรอบนึงดีกว่า เพื่อที่จะไม่เสียเวลาทุกคน สคริปต์ทุกคนตั้งพื้นที่เสร็จแล้วทุกคนนะ ให้ทุกคนเปิดไฟล์มานะทุกคนนะ ใครที่ยังไม่ได้ตั้งก็อย่าลืมตั้งนะทุกคนกด playback นะทุกคนนะ กด F8 นะทุกคนนะ อันนี้อาจจะ ตรงจังหวะนิดนึงนะทุกคน อาจจะตรงจังหวะนิดนึงนิดนึง ประมาณนี้นะทุกคน มันจะเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ อย่าลืมกด playback ด้วยนะทุกคน แต่เนี่ยเหมือนผมไม่ได้ตั้ง playback ไว้นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปให้นะทุกคนนะ เพื่อให้มันไม่แบบ อึดอัดนะทุกคนจะได้ไม่เบื่อทุกคนนะ ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึง wave สุดท้ายแล้วทุกคนนะ ซึ่งเป็น wave บอสนะทุกคนนะเดี๋ยวจะรอดูได้เลยทุกคนนะ ผม การันตีว่าผ่าน 100% นะทุกคนนะ เพราะว่า ผมได้ตั้งมาโครไว้เยอะพอสมควรนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะแบบ บอสก็จะเข้าบ้านผมก็ขายตัวละครไปวางอะไรประมาณนี้ให้นะทุกคนนะ โอเคทุกคนตอนนี้ใกล้เคลียร์มอนเสร็จแล้วทุกคนนะ ถ้าเคลียร์มอน wave กลุ่มนี้เสร็จก็น่าจะเหลือแต่บอสแล้วนะทุกคน ผมตั้งมาโครไว้จบประมาณ 16 นาทีนะทุกคนนะประมาณนั้น เพราะว่าจะได้เผื่อไว้ด้วยนะทุกคนเผื่อว่า มอนบอสมันไม่ตายนะทุกคนนะ บางครั้งเราอาจจะแบบบางครั้งมันไม่ตายเราก็อาจจะยืดเวลาให้มันตีให้ไอ้กิจเราอะได้ตี มอนจนกว่ามอนจะตายนะทุกคนนะ นี่ เริ่มแล้ว เริ่มเข้าใกล้แล้ว ชาอินก็เริ่มตีแล้วทุกคนนะ นี่มันก็เริ่มตีแล้วหลอดเดียวแล้วเนี่ย อันนี้ใกล้คอกคไดตัวแรกนะทุกคนเนี่ย เข้าหลอดที่2แล้วทุกคนนะ ประมาณถึงไอ้ Crocodile ใกล้ๆ Crocodile ตัวที่3มั้งที่ผมจะเขียน ขายออกมาตรงนี้นะทุกคนนะ ปึ๊บ ทุกคนนะ รอใกล้ๆ wave ผมตั้งไว้ให้มันขายอยู่ประมาณ wave สัก10 15 นาที 30นะ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน ขายปุ๊บ วางใกล้ๆ อัพ เรียบร้อยแล้วทุกคน ประมาณนี้นี่ เห็นไหม ประมาณนี้เลยครับทุกคน นี่ประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่ อันนี้ก็จะ delay ไว้ให้นิดนึงนะทุกคน เผื่อเราตีบอสไม่ตายนะทุกคนนะ เพราะบางทีบอส ยังไม่ตายนะทุกคนนะ ประมาณ60มั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดตั้งไว้60กดปั๊บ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 เรียบร้อยนะทุกคนนี่ 16 นาที 10 วินะ ทุกคนก็จะรีเกมนะทุกคนนะ ทุกคนประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเรา ประมาณนี้ครับทุกคน ทุกคนก็คือจุดเดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดอีกรอบนึงนะทุกคนนะ จุดสังเกตนะทุกคนอีกรอบนึงนะทุกคนเพื่อให้เราไม่งงนะทุกคนนะ จุดสังเกตก็คือไอ้ตรงทางเดินนะทุกคนตรงนี้นะ เหลี่ยมตรงนี้นะทุกคนนะ ต้องชนกับไอ้ตรงขอบจอเราพอดีนะทุกคนนะ แล้วก็ไอ้คบเพลิงเนี่ยคือเป็นจุดบอกว่าเราจะไม่สูงเกินประมาณนี้นะทุกคนนะ จะให้สูงตรงไฟเท่านั้นนะทุกคนนะ คือนี่คือตัวที่จับคบเพลิงใช่ไหมครับทุกคน และตรงนี้คือไฟนะทุกคนนะ ไฟคบเพลิงนะ โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนนะ แล้วถ้าสมมุติว่าใครอยากให้ผมทำตัวอะไรต่อไปนะ ทุกคนอยากให้ทำในทางด้านของมูมูแอปมูมูก็ได้นะทุกคนนะ คอมเมนต์มาดูนะทุกคน ถ้ากระแสตอบรับ โอเค หรือดีนะทุกคนนะ ผมจะทำให้ทุกคนนะ และคลิปหน้าผม spoil ไว้ก่อนเลยนะทุกคนนะ ก็คือผมจะเอาอูซุยมาแทน ไอ เนี่ยทุกคนนะ ไอแทนไออีกิตนะทุกคนนะ ประมาณนั้น ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอไปดูคลิปนั้นได้เลยนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะทุกคนนะ ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ See you again next time. Bye.